สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN NAVARA Cab ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบ ครับผม เครื่อง สองพันห้า ดีเซลครับผม Open Cab ครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และช่วงโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเดือนนี้นะครับผม ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปีเต็มไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ารุ่นท็อปสุดเลยครับผม รุ่น แอล อี ครับ รถมือเดียวออกห้างครับผม สีสันสวยงามเงางามทุกชิ้นครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ รถบ้านมือเดียวออกห้างครับผม ราคาไม่แพงครับ ราคาถูกน่าใช้มากครับ ทะเบียนสวยนะครับ ขายให้อย่างนี้เลยครับผม ขายพร้อมทะเบียนไปเลยครับ รุ่น แอล อี ครับ รุ่นท็อปครับผม สวยงามจริงครับคุณลูกค้า รถไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ลอนกระบะไม่เคยเจาะเลยนะครับผม เดิมๆเลยครับ ล้อแม็กยางใหม่เงางามสวยงามครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ Open Cab นะครับผม แคปเปิดได้ครับ ขึ้นลงง่ายครับ สะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับผม ระบบ Full Option เลยนะครับ ไฟฟ้าทั้งคันครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ จอทัชสกรีนครับผม จอสัมผัสครับ เกียร์ธรรมดาหกเกียร์ครับผม เบาะหนังแท้ครับ ไม่มีขาด ไม่มีช้ำ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม เบาะหลังนะครับ เบาะแคบครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม สรุปแล้วรวมๆแล้วนะครับ ใหม่มากครับผม น่าใช้มากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งมากครับ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยครับผม แห้งๆเลยครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมครับ เสียงเครื่องเพราะมากครับ ที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้มร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม แผ่นเพจเม็ดอาร์คคมกริบสวยคลิกครับผม รับประกันไม่เคยชนครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลครับ ทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม